สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่ารักครั้งใหม่นะคะ ธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านมันไม่สามารถตรงกับทุกคนละได้หรอกนะคะ ดูเป็นแนวทางให้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยเป็นไวเวอร์ซ่ามารับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะ หมอว่าคุณจะได้พบเจอใครที่เคมีตรงกัน รู้สึกมันเข้ากันได้ดี เหมือนมองตาก็เข้าใจนะคะ คุณเคยเจอใครไหมคะว่า เอ๊ะ เดินผ่านเราไปหรือทำงานเนี่ยสีไม่เท่าคืออาจจะเป็นบริษัทเดียวกันนะคะ อยู่ในกลุ่มในกลุ่มนะคะ อย่างนี้ได้นะได้ด้วยนะคะ ตรงนี้มันเหมือนรู้สึกว่า เอ้ย เราเข้ากันได้ดี แล้วบางท่านอาจจะเป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ The Lover เข้ามา หมอมินว่าคุณมีทั้งคนใหม่ที่จะเข้ามา support จิตใจกัน บางท่านนะนะคะ แล้วมีทั้งคนเก่านะ คนเก่าเป็นคนเก่าแบบไหนได้บ้างหนึ่ง อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ หรือคนที่มันติดนะ ที่ไปต่อไม่ได้ที่ผ่านมานะ ดูคุณกับเขาเคยมั่นหมาย เคยคิดจะแต่งงาน เคยคิดจะอยู่เป็นครอบเป็นครัวกันแล้ว บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ หรือเคยพูดเรื่องอนาคตได้ด้วยนะ นะคะ ตรงนี้นะ มันคุ้มค่านะคะ ที่จะเจอคนนี้นะ คนใหม่ๆนะคะ คนที่เคมีตรงกับคุณนะ เอ็กเพรสนะคะ มีคนบอกรักคุณด้วยนะ มาว่า หรือมีคนแอบชอบคุณมาตั้งนานนะ จะได้บอกรักกันสักที มาดูกันใบแรกก่อนนะ หนึ่งถ้วย อ่ะ หมอขอหยิบยก อันนี้ก่อนนะนะ หนึ่งเหรียญ ถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึก เหรียญคือทรัพย์สินเงินทองนะคะ ถ้าเป็นตีเนาะ ตีความหมายคือเป็นซุ้ม ซุ้มแต่งงาน ความหมายของหมอมินที่จะบอกคือมีบางคนนะจุนจะได้เจอคนที่จริงใจ คนที่ซื่อสัตย์นะคะ มีความรักที่ล้นออกมาจากหัวใจเขา เหรียญคือความมั่นคง ความรักที่มั่นคงหมายถึงมองถึงอนาคตกับคุณ มั่นหมายแต่งงาน ก็แต่แน่นอนแหละไม่ใช่ว่าคุณเจอเขาเดือนเดียว เขาจะมาแบบแต่งงานคุณมันไม่ใช่ค่ะ ความหมายคือที่หมอจะบอกอย่างนี้คือคบกับคุณ เขาก็เหมือนวางแผนเป็นสเต็ปคบกันนะคะนะ สักพักก็อาจจะได้ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วก็เปิดเผยให้คนได้รับรู้ให้เกียรติเรา อย่าบอกว่าไม่สำคัญนะคะ บางคนคบกับเขามา บางคนที่ผ่านมาคุณคบกับใครมาตั้งหลายปี เขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณเลยคลุมเครือมาตลอด อันนี้ก็จะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ support ทางด้านหัวใจและทรัพย์สินเงินทอง เป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เจอที่ไหนได้บ้าง บางท่านอาจจะเจอหนึ่งนะที่หมอบอกไปแล้วในสายงานนะ ธาตุลมอย่า อย่าอยู่ หมอไม่ได้บอกว่าให้เราไปตามหาความรักไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าเรา สมมุตินะคะ อยู่แต่บ้าน พอถึงเวลาทำงานเราก็นู่นแหละเช้าไปถึงที่ทำงานกลับมาเย็น วันอาทิตย์วันเสาร์เราก็อยู่แต่บ้านอย่างเงี้ย มันโอกาสยากที่ไปเจอ เช่นถ้าคุณเอาตัวไปสังคมใหม่ๆ เช่นเราไปเรียนรู้เพิ่มเติม หรือนะคะไปงานแต่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้งานแต่งงานสัมมนา ไปทำบุญ ไปปฏิบัติ หรืองานบวช มัน มันเป็นการเข้าสังคมอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้บอกว่าเราต้องตามหาความรักหรอกค่ะ มันก็มีโอกาสที่จะเจอคนนี้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ หรืออยู่ในสังคมนั้นๆ คุณเห็นเขาประจำ หรือในสายงาน เคยเห็นไหมคะ ผ่านเราไป สายตาก็มองกัน <laughs> หมอว่าคุณจะได้รู้สึกพิเศษกับคนนี้ ดวงช่วงนี้มีเสน่ห์นะ ถ้าท่านชายจะเจอผู้หญิงที่อาจจะอายุมากกว่า แต่หน้าเด็ก เป็นคนที่มี มีหมายถึงมีเงิน มีงาน มีความพร้อมที่จะ support เรานะคะ ทั้งจิตใจ ดูแลเราเหมือนแม่ ดูแลลูก อาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาก็ได้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำ คนคนนี้นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับแพทย์หมอครูบาอาจารย์ เกี่ยวกับยาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เดนเพลสเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ หรือร้านเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ได้ด้วยนะนะคะ หรือเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ได้เนาะ ตรงนี้ The Lover งานเป็นอะไรบ้างเกี่ยวกับความสวยความงาม ร้านเสื้อผ้าอาภรณ์ ร้านเสริมสวยได้หมดนะคะ หนึ่งเหรียญแบบไหนล่ะ อสังหานะคะ ตรงนี้ได้ด้วย หรือเพื่อนแนะนำพามา บางคนเป็นคนเก่าๆ ได้ด้วยนะคะ หกถ้วยเนี่ย นะ ตกตำแหน่งความคิดมีคนบางคนอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณด้วย ตรงนี้ The Sun คนคนนี้นะคะ ถ้าคนใหม่ๆหมอว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เรายิ้มได้ ทำให้เรามีความสุข เป็นคนที่ชัดเจนนะ คิงดามเนี่ย มันไม่ได้มีไพ่ใบอื่นที่ประกอบแปลว่าเขาชัดเจน ตรงนี้แต่เก็บอาการก็ได้นะคะ ทำให้คุณยิ้มได้ ทำให้คุณมีความสุข มาดูกันใหม่นะคะ ว่าก่อนที่คุณจะเจอแบบนี้ คุณเสียใจอะไรมาบ้าง บางท่านคุยกับธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกเนาะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร คนนี้นะคะจะมีความชอบอะไรคล้ายๆกับคุณนะ ถ้าคุณคือศีลเสมอกันนะคะ คุณชอบไหว้พระ ชอบสวดมนต์นะคะ ก็เลยก็ชอบแบบเดียวกัน ชอบสัตว์ ชอบอะไรเนี่ย ก็คล้ายๆกันนะคะ มีความคิดความอ่านบางอย่างที่มัน มันคล้ายกันนะคะ มาดูกันนะ เก้าเหรียญที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความใส่ใจเลยเนาะ คนคนนี้ค่อนข้างนิ่ง ค่อนข้างโฟกัสแต่เรื่องตัวเอง แต่บางคนก็เจอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือไปเจอคนที่มีเจ้าของ คำว่ามีเจ้าของนะคะ บางคนมาดูดวงหมอขอพูดนิดนึงนะ อย่าทำให้มันคือความชอบใจอะ พยายามทำเนี่ยเรื่องมัน เรารู้อยู่แล้วว่ามันผิดก็พยายามทำให้มันถูกอะค่ะ บางคนบอกเอ้ยเขาไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนสมรส คุณคะ นะคะ ถ้าอย่างนั้นบางคนเขาอยู่เป็นแฟนก็มีแล้วนะ คบกันก็มี ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่จดทะเบียนก็มีนะคะ ถ้าเขามีคนอื่นมาก่อนเราคบกันแปลว่าเขาไม่โสดนะคะ หรือบางคนเขากำลังมีปัญหากันอาจจะ มีปัญหากันก็ไม่ได้แปลว่าเขาโสดอย่าเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้เขาไม่ชัดเจนกับเรา นะคะ เขาคลุมเครือหรือมีคนคุยเยอะ ธาตุลมบางท่านนะคะ เนี่ยห้าเหรียญเหนื่อย น้อยใจกับความรักความสัมพันธ์ทั้งที่เราทุ่มเททรัพย์สินเงินทองเขาก็หลอกเราได้ด้วยนะ มันเป็นวิบากกรรมของเราด้วย แล้วถ้าคุณถามหมอว่า เอาแล้วเขาจะไม่ได้รับกรรมเหรอ ได้รับแน่นอนค่ะ กรรมคือการกระทำนะคะ ตรงนี้นะ นะ เหมือนเขามองหาสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ เนี่ยแฮงแมนเนี่ยนะคะสองรอบแล้วขึ้นมามันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงแปดดาบ นะคะ สองเหรียญนะเขาก็ควงคุณกับอีกคนนึงวนๆเวียนๆอยู่แบบเนี้ย แต่ไปไปมาๆกลับๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ บางคนอายุน้อย ไม่ว่าคุณจะทุ่มเททรัพย์สินเงินทองให้แค่ไหน บางคนเป็นหนี้เป็นสินเพราะความรักนะคะ เขายังไม่ได้เห็นคุณค่าเลย บางท่านไม่ได้มีเรื่องที่สามนะ เขามีอีโก้ ทัศนคติ ไม่เคยยอมเราเลย เถียงตลอด ไม่เคยผิด บางคนถูกบล็อก หรือเราบล็อกเขาไป มันเป็นปัญหาเยอะแยะมากมายของคนหมู่มากนะคะ The Fool เป็นสภาวะที่เขาไม่เคยให้เกียรติเรา ไม่เคยชัดเจนเลย บางท่านก็โดนนิ่งไป ไม่บอกไม่กล่าว หายไป ไปเริ่มต้นดีลกับใครก็ไม่รู้ อ่ะ มาดูกัน นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้นะคะ ค่อยไปดูในหัวข้อนะคะ ข้อความหรือสองคนรักเก่า แต่นี่หมอพูดถึงคนใหม่เนาะ มาดูเพิ่มเติมคนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุยคนใหม่ เป็นยังไงบ้างนะคะ เพิ่มเติมนะ อ่า คิงดาบ ทหารตำรวจนายพลนายพันได้ คนนี้ค่อนข้างนิ่งนะคะ แต่พูด พูดตรงนิดนึงนะ ชัดเจน นะคะ เก้าถ้วย บางท่านก็รักเพศเดียวกัน ละ คือไพ่เนี่ยมัน มันได้หมดนะคะ ไม่ ไม่ได้จำเป็นต้องดูแต่ผู้หญิงกับผู้ชายนะ อาไพ่ The World The World คือคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ เกี่ยวกับต่างประเทศได้หมดนะคะ หรือคนไกล หรือคนไทยที่เราไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือแม้แต่คนต่างชาติก็ได้นะ The Magician เป็นหมอดู เป็นผู้รู้ เป็นนักโหราศาสตร์ได้ด้วย Hierophant ไพ่พระ พฤษภลัคนาพฤษภนะ คนคนนี้ อาจจะผู้ใหญ่นำพา หรือถ้าเป็นคนอายุน้อยก็ตามนะคะ หมอไม่ fix นะว่าต้องอายุเท่าไหร่ แต่เขานิสัยเหมือนผู้ใหญ่ก็ได้นะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ มีคนเก่าๆของคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจก็ได้นะ ที่ไม่เคยชัดเจนกับคุณ อยากรื้อฟื้น The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ ถ้าโสดนะคะ หรือ รักครั้งใหม่คุณเห็นไหมคะ Empress ไพ่จักรพรรดินีตีคู่มากับไพ่จักรพรรดิคือราชาคู่กับราชินี คุณจะได้เจอจักรวาลจะดึงดูด หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะดึงคนที่ใช่ พรใดที่คุณเคยขอ ขอให้เราได้เจอความรักที่เป็นคู่ บุญคู่กัลยาณมิตรนะคะ จักรวาล นะคะ จะเขาเขาคือเขาจะรีนะคะ รี รีทายคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตเราเพื่อให้เราได้เริ่มต้นดึงดูดความรักครั้งใหม่ เข้ามาเติมเต็มคนที่สมน้ำสมเนื้อคนที่คู่ควรแก่ความรักที่ดีๆ ศีลเสมอคุณ อาจจะเจอทางออนไลน์ ทางสายงานหรือมีคนสองคนอยู่นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ สีไม้เท้านะคะ ตรงนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนคุ้นเคยรู้จักกับคุณมาก่อน รู้จักทาง ผ่านทางเพื่อนก็ได้นะ หมอมินว่า ทั้งคนเก่าหรือคนใหม่ๆส่องคุณทางโซเชียลมาตลอดแอบชอบแอบปลื้มคุณ นะคะคนที่เขาไปปล่อยเขาไปนะคะหมอว่าเขาไปไม่ได้ดีหรอกเขาได้ไปรับวิบากของเขาแล้ว คำว่าวิบากคือกรรมคือการกระทำนะคะไม่มีใครแช่งใครหรอกทำดีไม่ดีมันก็ย้อนสอนหาเราทุกคนทุกท่าน เพียงแต่เราจะรู้ไหมว่าเอ้ยเราทำอะไรเราพูดอะไรไป บางอย่างที่ผิด คือถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงกรรม เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดพูดอะไรผิด นะคะเราเปลี่ยนแปลงได้คือเริ่มต้นใหม่ นะคะตรงนี้เพราะว่าอดีตที่ผ่านมามันไม่สามารถไปแก้ได้เป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะคะตรงนี้นะหมอพูดไปแล้ว คนใหม่ก็เข้ามาอยากจะพัฒนากับเราให้ความเติมเต็มให้เกียรติเราคนเก่าๆที่เคยไม่ใส่ใจหรือไปแล้วไม่ได้ดีโอกาสกลับมานะคะ เอามาดูกันนะมาดูว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงคุณบ้างนะคะ เอา ก่อนที่จะไป ส่องความคิดดูความคิดของเขานะคะมาขอดูก่อนว่าถ้าเขา เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ คนใหม่ๆนั่นแหละค่ะ เขาเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเป็นคนน่ารัก อาจจะเจอทางสายเพื่อนสายงานและคนเก่าๆของคุณได้ด้วยนะใบนี้คุณดูนะคะไพ่ของคุณออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะเป็นคนเดิมๆด้วยนะ สองถ้วยอ่ะโอ้ยอันนี้ไพ่ออกมาเป็นคนเก่าหมดเลยสองคนอยากกลับมา อยากขอโอกาสนะคะ Hermit นะคะ Hermit นี่ชอบกันลัคนาการหมอว่าการที่เขาอยู่เงียบๆนิ่งๆหรือไปแล้วไม่ได้ดีผิดหวังอะไรบางอย่างเขาจะนึกถึงคุณเป็น Empress ของเขา ไม่มีใคร ดีและเอาใจใส่เท่าคุณอีกแล้วนะคะ Empress อยู่ตรงนี้แล้ว อย่าไปเห็นค่าเวลาที่สายนะคะตอนอยู่ให้รู้คุณค่าโอ้ยมันเป็นคนเก่านะคะเสียใจมากเลยตอนนี้คิดถึงคุณ นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ที่ผ่านมานะคะตรงนี้นะหมอว่าเขาไปแล้วไม่ได้ดีอะนะแต่ถ้าเป็นคนใหม่หมอพูดเลยว่าอาจจะเป็นคนที่เขาเคยชอบคุณสองทางโซเชียลหรือในสายงานคุณดูนะคะดูเขาไว้ว่าคุณดูนะ คุณเคยเห็นใครนะคะสบตาเราไหม <laughs> โอ้คนนี้เขาส่องคุณอยู่เขาแอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่หมอว่า Express เนี่ยนะเขาจะมาบอกรักคุณก็ได้นะหรือแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขาปลื้มคุณนะเขาชอบคุณนะ นะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เคมีตรงกับเรา นะคะอ่ะ ทีนี้หมอขอดู action อ่ะขออภัยค่ะดูดูความคิดความอ่าน ที่เขามีต่อชาวธาตุลมบ้างนะ King ถ้วยอ่ะ Queen ถ้วย นะคะคนคนนี้นะคะเขาบอกเขามีจิตพิเศษกับคุณ นะคะเขาวางคุณลงไม่วางคุณไม่ลง อ่านะคะอันนี้ขออนุญาตเก็บก่อน เด็กถือถ้วยนะคะไพ่ The World ไพ่ The Strength นะคะแล้วก็ King ถือเหรียญธาตุดินเนาะ นะคะ เด็กถือดาบนะคะเก้าดาบโอ้ยคนเก่าๆคิดถึงคุณมากเลยค่ะเครียดเลยตอนนี้จริงด้วยค่ะเนี่ย อันนี้ ถ้าท่านใดถามว่าอุ้ยทำไมหมอดูรักใหม่ทำไมมีคนเก่าคือหมอก็ต้องอ่านตามไพ่หมอนะคะตรงนี้นะ รักใหม่นั่นแหละค่ะคุณดูรักใหม่แต่คนเก่าเข้ามาอยากจะเป็นรักใหม่ของคุณด้วย <laughs> อันนี้แล้วแต่คุณจะพิจารณาเนาะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะดีนะ เนี่ย นะคนเก่าๆก็อยากกลับเข้ามาเครียดมากกลัวเสียคุณไปคุณคนนี้อาจจะเคยคบกับคุณมานานแล้วไม่เคยชัดเจนหรือไม่ก็คือเคยพูดตรงใส่คุณก็ได้นะ หรือคุณกับเขานะคะเคยคิดอยากจะมั่นหมายอยากจะแต่งงานหรือเป็นครอบเป็นครัวหรือบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้บางคนนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ๆเขาอยากทำเพื่อคุณนะคะเขาบอกคุณชัดเจนละ เก็บเงินเก็บทรัพย์สร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณ อันนี้คนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังก็ได้นะคะแต่นี้หมอขอกระจุกรวมตัวเนี่ยเป็นคนเก่าเนี่ยเสียดายคุณมากๆเลย นะคะ สีไม้เท้าอยากสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณ คุณคือคนที่ใช่ที่ดีที่สุดของเขาอืม คนใหม่พร้อมที่จะพัฒนาพร้อมที่จะมั่นคงกับคุณ สร้างเนื้อสร้างตัวคนเก่าๆที่เคย ที่คุณเคยทุ่มเทก็อยากกลับมานะทีนี้อยู่ที่คุณจะเลือกแล้วนะคะธาตุลม อ่าทีนี้ ธาตุลมบอกอะไรธาตุลมบอกว่าฉันอยากได้คนที่ศีลเสมอฉันแต่ถ้าเป็นคนเก่าเปิดหนังสือหน้าแรกยันหน้าสุดท้ายก็เหมือนเดิมมันขึ้นอยู่กับคุณนะหรือบางท่านนะเพิ่งได้รู้จักกันหนังสือยังเปิดไม่หมดอาจจะได้กลับมาเรียนรู้และเข้าใจกันใหม่ก็ได้นะมันขึ้นอยู่กับคุณ บุญบุญเกื้อหนุนนำพานะคะ The World เนาะบางคนเจอคนอายุน้อยเนาะ อายุที่แตกต่างหน้าตาทางสังคมอายุต่างชาติต่างภาษาหรือความห่างไกลได้ด้วยนะคะ อ่า หกไม้เท้านะคะ สิบเหรียญจัสติกนะคะควีนถือไม้เท้า แล้วใต้สำรับ The Lover นะคะดูนะอันนี้เป็นไพ่ใบที่สิบของคุณ หมอมินจะพูดอย่างนี้นะคะคุณ หมอจะให้คุณดูนะคะ อ่าตรงเนี้ย ไพ่ตีคู่หมอไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อคู่นะหรือไม่ได้บอกว่าไม่เป็นคือ เอาง่ายๆมันเหมือนคนที่เคมีตรงกันนะคะ นะนะคะ คุณคุณอาจจะเจอคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณดูนะคะเมียงมองคนใกล้ตัวอย่างที่หมอบอกคุณเคย เจอกันไหมเคยคุยกันไหมหรือไม่เคยมองผ่านกันเอ้ยทำไมฉันรู้สึกชอบคนนี้จังเขาก็คงชอบคุณนะคะแต่เพียงแต่ยังไม่ได้แสดงออกยังเงียบๆดูทรงดูอาการกันอยู่แต่ Express เนี่ยคือ หมอมินว่าเขาจะแสดงออกให้คุณรู้เริ่มแสดงออกว่าเขาชอบคุณเริ่ม อาจจะ คุยกับคุณมากขึ้น เพื่อให้คุณเป็นสัญญาณบอกว่า เอ๊ะ ฉัน ฉันชอบคุณนะ หมอว่าคุณก็คงชอบกัน ถ้าอยู่ใกล้ตัวความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสได้เปิดตัวได้คบหากัน เป็น step step นะคะ ถูกไหม ตรงนี้ขึ้นมาด้วย อืม บางคนอาจจะเจอความรักที่แตกต่างหรืออยู่ไกลกัน แต่ความสัมพันธ์อาจจะคุยกันน้อยลง แต่มันจะมีความเข้าใจมากกว่า มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันได้ด้วยนะคะ แล้วสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่หมอไม่พูดถึงไม่ได้ คนเก่าๆของคุณจะวนกลับมา มารู้ค่า มาเห็นคุณของคุณ เสียดายคุณนะตอนนี้ หมอมินขอไพ่แนะนำสุดท้ายให้ดีกว่านะ นะคะ ตรงนี้นะ สี่ไม้เท้า หกถ้วย โอ้ย เป็นคนเดิม The World เนาะ Temperance หกไม้เท้า ไม้ถือถ้วย King ถ้วย แปดไม้เท้านะคะ อืม ไพ่ The Empress ชาวธาตุลมเป็นคนที่เลือกได้ คือทุกธาตุล่ะค่ะ เลือกได้เลือกรักตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองนะคะ หมอพูดเลยว่าช่วงนี้คุณจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานประสบความสำเร็จ มุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำ คุณเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นนะ สวยขึ้นดูดีขึ้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วหมอพูดเลยว่ามีทั้งคนใหม่ที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณค่อยๆเกิดก่อเกิดกำเนิดความรัก ไมตรีจิตที่มีให้กัน คนเก่าๆก็เริ่มส่องและคิดถึงอยากกลับมา มา มาเห็นคุณเห็นค่ามาชัดเจนกับเรา ทีนี้อยู่ที่คุณเลือก หมอว่าคุณจะเลือกความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างคุณคอมพลีทหมดแล้วอยู่ในตัวคุณนะคะ ถึงเวลาแล้วหมอว่าคุณจะเลือกด้วย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดคัดกรองคนที่ใช่ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวธาตุลม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ